ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะพ่ออวยพรหน่อยพ่ออวยพรหน่อย
เปรียบตัวข้านี้
ตื่นเนี่ยน่ะ
โอ้ยนาน
วันนี้ไม่ไหว
พอดีใจมาก
เขารู้ตัวว่านะวันนี้วันเกิดเขาน่ะ
เรียนเก่งลูกเรียนเก่งเล่นลิเกเก่ง
เขายังเขายังรู้ไหม
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ป้านะอาก่อนขอบ
อ่ะขอ
ฮะ
เขาผิดเขาผิดเอง ผิดกับหนูนี่แหละแต่พอดีหนูใส่แล้วมันพอดี หนูหนูมองพี่ดีดิ หนูตั้งใจมองพี่ดิเนี่ยเป็นไงอืมไม่ได้มองหน้ามันแล้วกัน นี่ซูมไปซูมแบบ
ไม่มีไม่มี
โอ๊ยวนรอบเขาเหรอ บ้านมันก็จะ มันจะดีอยู่แล้ว นนท์วัด